สวัสดีค่ะลิลลี่ Trend Editor ประจำนิตยสารแพรวนะคะ ไอเทมที่กำลังมาแรงเลยค่ะ ในช่วงฤดูหนาวนี้แน่นอนค่ะ นั่นคือลายสก็อตเขาจะกลับมาทุกครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะกลับมาทั้งทุกไอเทมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะคะเลกกิ้งกระโปรง ชุดเดรส หรือแม้แต่เสื้อเชิ้ตนะคะ ทีนี้เนี่ยลิลลี่ก็จะเอาเทคนิคเหล่านี้นะคะว่าเขามีวิธีในการแต่งตัวเนี่ยกับไอเทมแบบนี้ยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเป็นชุดเดรสหรือกระโปรงเนี่ยให้คุณลองจับคู่นะคะ กับชุดข้างบนค่ะเสื้อผ้าทั้งหลายแหล่ที่เป็นลายพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตหรือเสื้อที่เป็นลายพิมพ์ทั้งหลายนะคะ คุณจะได้อีกหนึ่งลุคเล่นค่ะ เป็น print on print ที่ดูสนุกไปอีกแบบ หรือถ้าเกิดว่าเป็นเลกกิ้งหรือกางเกงนะคะ ลองจับคู่ค่ะ กับเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ แล้วสวมสเวตเตอร์ทับคุณจะได้อีกหนึ่งลุคค่ะที่ดูpreppy ค่ะสำหรับนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะเสื้อเชิ้ตนะคะ คุณสามารถค่ะจับคู่นะคะกับชุดเอี๊ยมนะคะ คุณจะได้อีกหนึ่งลุคค่ะที่ดูน่ารัก แล้วมีอีกหลากสไตล์ค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะที่เล่ม 10 ตุลาคมค่ะ
From impedious pounding ideas. Some shattering fire for this canned to die. Pluck up them wormholes and give them to feeders of spirits be freer. Some shattering fire for this canned to die. Pluck up them wormholes and give them to feeders of spirits be freer and freer and broil and toil and foil. Thy scallop its breastbone, roll and toll and fold the long winter in it. Think not.